ห่วงห่วงมากเพราะว่าไม่ค่อยได้นอนเขางานเยอะแต่ว่าเขาก็สามารถจัดสรรเวลาได้ แต่ก็ยังจะเป็นห่วงในเรื่องของการดูแลตัวเองแบบสุขภาพ
ก็เป็นห่วงค่ะหมายถึงว่าเราก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเจอกันเท่าไหร่บางทีเราก็จะสวนๆกันแบบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากมีเวลาให้แม่เอาตรงๆเพราะปกติอะคือเป็นคนที่ตัวติดกันมากค่ะคือหมายถึงว่าวันว่างวันหยุดอะใช่ก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลา
สวัสดีค่ะ
พูดถึงความรักและความผูกพันของคุณแม่คุณลูกหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ผูกพันนัวเนีย
อืม
<laughs> นัวเนียคล้ายนาเนียเออ
เออนวลอะไรอะ
<laughs> อะไรวะ
นวลเนี่ย
เล่นเลย
นวลเนี่ยนันเนี่ย
อ่ะคุณลูกตอนเนี้ยได้เป็นนางเอกคุณแม่รู้สึกยังไงบ้าง
ปลื้มปิ่มนะ
อืม
ปลื้มปิ่มดีใจ โตขึ้นโตขึ้นเรื่อย
อืม ก่อนหน้านี้มีความคาดหวังมาตั้งแต่ต้นไหมคะว่าจะปั้นให้ลูกแบบเข้าวงการบันเทิง
ๆไม่ปั้น ไม่ได้เออเขาจะแมนแมนอ่ะมันไม่ได้มี
อืม
feel ว่าจะเป็นนักแสดงหรือเป็นนางเอกได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแก่นกะโหลก
อืมจนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้มาเป็นนางเอก
เออ
ณวันนั้นภูมิใจขนาดไหน
ก็ภูมิใจมากเพราะว่าพอเขาได้เข้ามาทำงานตรงเนี้ยนั่นหมายความว่าเขาโตขึ้นมากๆมีความรับผิดชอบพูดรู้เรื่องมากขึ้น <laughs> ดูแลตัวเองได้ ดี
ณวันนี้ยังเป็นห่วงอะไรคุณลูกอยู่บ้างทำงานหนักมากเลยนะตอนนี้ละครแน่นเลย
ห่วงห่วงมากเพราะว่าไม่ค่อยได้นอนกลับไปก็ตีเกมไง อะไรนะ <laughs> เอาวีเอาวีเขางานเยอะแต่ว่าเขาก็สามารถจัดสรรเวลาได้ แต่ก็ยังจะเป็นห่วงในเรื่องของการดูแลตัวเองแบบสุขภาพนู่นนี่นั่น
แล้วคุณลูกล่ะคะเป็นห่วงอะไรคุณแม่บ้าง
ก็เป็นห่วงค่ะหมายถึงว่าเราก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเจอกันเท่าไหร่บางทีเราก็จะสวนๆกันแบบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากมีเวลาให้แม่เอาตรงๆเพราะปกติอะคือเป็นคนที่ตัวติดกันมากค่ะคือหมายถึงว่าวันว่างวันหยุดอะใช่ก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลา <laughs> วันว่างวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยคืออยู่ด้วยกันตลอดมีเวลาให้กันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราเริ่มแบบกลับไปเรียนเนาะแล้วเราก็แบบมาทำงานก็รู้สึกว่าอยากหาเวลาให้เขาค่ะกลัวเขาน้อยใจใช่
อืม
น้อยใจเปล่าไม่รู้น้อยใจ
น้อยใจ น้อยใจ
ก็อยากมีเวลาให้เขาค่ะก็จะเป็นห่วงเรื่องนี้มากกว่า
เห็นมีแอบสายเปย์กันด้วยนะแต่ละคนเวลาแบบวันแม่วันพิเศษต่างๆนานาก็เปย์ให้กัน
จริง
นะนิดนึงคือมันเอาคือนิสัยเนี้ยมันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะหมายถึงว่า
จริง
ด้วยความที่พอสนิทกันนะไม่ว่าจะวันอะไรวาเลนไทน์อย่างเงี้ยก็ให้ของกันค่ะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ใช่โดยเฉพาะถ้าแบบเป็นวันแม่มันก็แน่นอนอยู่แล้วเราก็ต้องมีบ้าง
เซอร์ไพรส์สำเร็จไหมคุณลูกคนนี้
ไม่
แจ็คพอตแตกตลอด
ไม่
ไม่เคยเขาจะเป็นคนแบบว่าเหมือนจะเนียนแต่ว่ามันไม่เนียนค่ะคือบางทีอย่างล่าสุดจะมาซื้อของให้เพิร์ธอยู่ก็เดินหายไปอยู่เดินห้างด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะอยู่ๆหายคือมันรู้อยู่แล้วว่าแบบแม่หายไปไหนสักพักกลับมาพร้อมกล่องใหญ่แล้วบอกว่ากล่องเนี้ยซื้อให้คนอื่น
อืม
อืม
ซึ่งในกล่องอ่ะมันคือไซส์ไอตัวตุ๊กตาที่เพิร์ธอยากได้ซึ่งมันแต่เขาก็ทำเนียนๆแม่แล้วก็มาพูดเนียนๆว่าเออแม่ซื้อให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเออเขาจำเป็นต้องใช้อันนั้นเอาไว้ก่อนนะพอกลับบ้านไปก็ นั่นแหละค่ะแล้วก็ทำเป็นดีใจหน่อยเขาจะได้
อยู่ด้วยกันตลอดเวลาเซอร์ไพรส์ไงใช่ปะ
มันรู้ อืม
ใช่
เออ
แสดงว่าถ้าคุณลูกสะใภ้ก็ไม่เนียนเหมือนกัน
ไม่เนียน
เฮ้ยโพสต์ไพเนี่ยนะมั่นใจ
เขามั่นใจวะ
<laughs> มั่นใจ
จริงๆเป็นคู่แม่ลูกที่น่ารักมากแล้วก็ดังในโซเชียลมากๆตอนนี้เลยแฟนคลับเยอะมาก
บ้างบ้าง เขิน เขินจัง
รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างที่มีคนติดตามเราค่อนข้างเยอะสองแม่ลูก
ก็ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เอ็นดูค่ะก็ดีใจจริงๆไม่คิดว่าจะได้รับเขาเรียกอะไรอ่ะการให้เกียรติแล้วก็การตอบรับดีขนาดนี้แต่ว่า
ตอบรับดีขนาดนี้
เราอยู่กันแบบธรรมชาติมากกว่าเราเล่นกันยังไงเราก็ ต่อหน้าทุกๆคนเราก็ยังเป็นแบบนี้เหมือนเดิมสบายๆอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนหน้านี้เคยสัมภาษณ์น้องเพิร์ทไปบอกว่าห่วงน้องชายมากๆจริงไหมคะคุณแม่
มาก
confirm สิ
จริง
จริง
ห่วงห่วง
อืม
มากเขาห่วงกันมาก แต่ว่าคนที่ห่วงมากกว่าคือเทลเทลจะห่วงเพิร์ทมาก
อืม มาก
มาก
แสดงว่าไม่ให้ใครมายุ่งกับพี่สาวฉันเลย
ดูทีวีที่เป็นผู้ชายยังไม่ได้เลยเอามือไปปิดตา
อื ม
ใช่ค่ะเขาจะห่วงมากสมมุติว่าแบบว่าสมมตินะคะแบบมีซีนหอมแก้มเนี่ยเขาจะเอาทิชชู่มาเช็ดแก้มเธอไม่ยอมใครจะมา
อืม อ่า ใช่ใช่ใช่
ยุ่งกับพี่สาวฉันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แสดงว่าละครอย่างนี้เขาก็อาจจะแบบไม่ให้ดู
เขาก็จะคือเขาก็เหมือนอยากติดตามพี่นะคะเวลาเจอพี่ก็จะแบบอุ๊ยตื่นเต้นแต่พอเจอฉากที่แบบเขาไม่พอใจเขาห่วงเขาก็จะแบบไม่ดูไม่ชอบไม่
อืม
เทลทำใจไม่ได้
เธอไม่ชอบ
เทลไม่ชอบ
ก็นี่พี่สาวเทลเขาจะพูดคำนี้ค่ะนี่พี่สาวเทล
อืมเห็นว่าคุณพี่บอกว่าไม่พร้อมที่จะดันน้องชายเข้าวงการบันเทิงแม่พร้อมดันไหมคะ
ประมาณนั้น จริงเหรอ
ก็ไม่เออ
ปล่อยไปตามธรรมชาติ
ใช่ปล่อยไปตามธรรมชาติค่ะว่า
ถ้าน้องสนใจล่ะ
ถ้าน้องสนใจเราก็แบบว่าพร้อม
ก็
support เขาอะไรเงี้ยค่ะไม่อยากบังคับเขา
แล้วคุณแม่ล่ะยังไงถ้าน้องสนใจ
ก็โอเคนะอะไรที่ลูกทำแล้วมีความสุขโอเคหมดอย่างทุกวันเนี้ยเพิร์ดอะเป็นคนชอบการแสดงอยู่แล้วเริ่มต้นเลยไม่ได้เรียนแต่มันเหมือนเขาชอบก็ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติที่เขาอยากทำ
อืมเอาว่าไม่ได้ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราเกิดมีชื่อเสียงมากๆดราม่าต่างๆต้องเข้ามาในชีวิต
อืม อืม
ค่ะ
เพิร์ทมีวิธีตั้งรับยังไงบ้าง
มันก็ไม่เชิงว่าตั้งรับมากค่ะ คือเพิร์ทก็มองว่ามันคือเรื่องปกติเนาะหมายถึงว่าเราอยู่ตรงที่แสงมันส่องมากกว่าปกติ เราก็มันมีทั้งดีทั้งร้ายอยู่แล้วค่ะ ถ้าอะไรที่เขาตำหนิมาเรารู้สึกว่าเออเรื่องนี้เราควรจะปรับปรุงก็พร้อมที่จะปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เนาะพร้อมที่จะน้อมรับค่ะ
น้อมรับเนาะ
แต่ว่า
อืม
เหมือนเราก็จะไม่เก็บมาทำให้เหมือนกับว่าเราทำร้ายหรือว่าเสียความเป็นตัวเองมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือยังคงความเป็นตัวเราอยู่
ใช่ของความเป็นตัวเราค่ะ
อ่ะสุดท้ายให้ฝากช่องทางการติดตามต่างๆนานาแม่ลูกคู่น่ารักคู่นี้หน่อยลูก
ฝากเลยลูก
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ผลงานเนาะก็ปีนี้นะคะ เคยบอกไปแล้วก็จะมีละคร2เรื่องค่ะ ก็คือมีเจ้าสาวยืนหนึ่งแล้วก็ My Sassy Princess ค่ะ ส่วนช่องทางการติดตามเนี่ยก็คือมี IG เนาะคะทั้งของคุณแม่แล้วก็ของเพิร์ทค่ะ แล้วก็ TikTok คุณแม่ค่ะ